พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลมาถึงเมืองเอเฟซัส และได้พบกับศิษย์จำนวนหนึ่งที่เชื่อในพระเยซูเจ้า แต่เมื่อได้พูดคุยกันท่านจึงพบว่า พวกเขายังไม่มีความรู้ถึงพระจิตเจ้า อีกทั้งมีความรู้ในพระเยซูเจ้าเพียงเล็กน้อย ทั้งนี้อาจเป็นเพราะพวกเขามีความรู้เพียงผ่านทางยอห์นบัพติสต์หรือผู้ติดตามบางคนของเขา ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงเพียงได้รับพิธีล้างของยอห์นบัพติสต์ โดยไม่รู้ว่าพระสัญญาเกี่ยวกับพระเมสสิยาได้สำเร็จแล้ว เรื่องนี้ทำให้คริสตชนต้องแสวงหาความเข้าใจในพระเยซูเจ้า และนำความรู้นั้นมาปฏิบัติ เพื่อจะสามารถช่วยตนเองและผู้อื่นได้ เปาโลได้ชี้ให้พวกเขาเห็นว่า พิธีล้างของยอห์นเป็นการแสดงการกลับใจ เป็นการเตรียมการและเป็นการชั่วคราว เมื่อพวกเขาได้ฟังแล้วจึงได้รับศีลล้างบาป เดชะพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า เปาโลปกมือเหนือเขาที่เป็นเครื่องหมายถึงพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่ด้วย จากการที่เขาทั้งหลายนั้นพูดภาษาแปลกๆได้ การกระทำของเปาโลเป็นสิ่งที่คริสตชนทุกคนต้องทำ เพราะการประกาศไม่ใช่เพียงแค่การทำให้คนที่ยังไม่ได้รู้จักได้ยินเท่านั้น แต่ยังต้องเป็นการทำให้คนที่รู้จักแล้วได้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วย การแบ่งปันในประสบการณ์กับพระเจ้า จึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้หมู่คณะมีความเชื่อและศรัทธาเพิ่มขึ้นด้วย เปาโลยังไปที่ศาลธรรมด้วย ท่านพูดออกมาอย่างกล้าหาญและโต้แย้งอย่างมีเหตุผลเกี่ยวกับพระอาณาจักรของพระเจ้า เราจึงเห็นว่าเปาโลยังคงใช้แนวทางปกติของท่านอีกครั้ง นั่นคือพูดกับชาวยิวก่อน แล้วจึงพูดกับคนกรีกที่เป็นคนต่างชาติ แต่สิ่งที่เราต้องไตร่ตรองคือ คริสตชนส่วนใหญ่ คือผู้เคยผ่านการรับศีลล้างบาปในวัยทารก แต่ในช่วงเวลาที่เติบโตกลับไม่ได้มีการศึกษาพระวาจา หรือให้เวลากับพระเจ้าอย่างเป็นพิเศษมากขึ้น หลายคนจึงกลายเป็นคริสตชนที่มีความเชื่อความศรัทธาที่น้อยมาก ดังนั้นเราจึงต้องพยายามฟื้นฟูชีวิตอยู่เสมอ อาศัยการอภิบาลของพระสงฆ์นักบวชที่มีหน้าที่โดยตรงในการอภิบาล วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ค้นพบพระเยซูเจ้า ผ่านการใช้เวลาส่วนตัวกับพระองค์ เพื่อมีประสบการณ์กับพระองค์ และนำให้เราทำหน้าที่เป็นพยานอย่างกระตือรือร้นและกล้าหาญ
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระบัพติศมา นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด